And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหนูเฟิร์นพาลุยค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ปกติจะเห็นเฟิร์นเนี่ยพูดเปิดคลิปกันนะคะ ที่บนรถไม่ใช่บนรถอะบนพื้นนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเฟิร์นอยู่บนรถค่ะ ให้เดาว่าวันนี้เฟิร์นจะพาทุกคนไปที่ไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยนะคะ วันนี้เฟิร์นพาทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เฟิร์นจะไปทำอะไรกันบ้าง มาดูกันเลย และที่แรกที่เรามากันนะคะก็คือหาดทะเลน้ำใสค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่กองทัพเรือสัตหีบค่ะ เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ก็หลังจากที่เรานะคะ ได้นั่งรถสองแถวมาแล้วใช่ไหมคะเราก็นั่งรถสองแถวนะคะ มาแป๊บเดียวเองค่ะ แล้วก็จะมาถึงกันที่หาดแล้วนะคะ ก็ลงมานะคะก็จะเห็นกับอาหารเยอะแยะเลย และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงที่หาดน้ำใสแล้วค่ะ ก็ตอนนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าที่นี่นะคะ มีทั้งอาหารแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยมีที่ให้นั่งดูนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีห่วงยางให้เช่าด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวจมไปค่ะ งั้นหนูขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ บอกเลยนะคะว่าถ้ามาที่นี่เนี่ยเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่ผู้หญิงผู้ชายนะคะ บอกเลยใช้เวลากับครอบครัวได้ดีมากๆเลยค่ะแม่มาเร็วมาเล่นด้วยกันเร็ว บอกเลยนะคะว่าหนูไปเล่นมาแล้วนะคะสำหรับใครที่มาชลบุรีนะคะ อย่าลืมมาที่นี่นะคะ หาดน้ำใสค่ะ บอกเลยนะคะ ว่าใสแจ๋วใสกริ้งใสแบบที่เป็นชื่อเลยค่ะหนูลงไปเล่นในน้ำมาเมื่อกี้นะคะ เห็นถึงเท้าตัวเองเลยค่ะ น้ำมันใสมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าที่ที่สองหนูจะพาไปที่ไหน และตอนนี้นะคะเราก็มากันที่ที่สองแล้วค่ะ ก็คือสนามยิงปืน Black Water King ค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าข้างในนี้มีอะไรแล้วก็จะไปทำอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะเราก็จะมาขับรถ ATV ใช่ไหม ใช่ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าข้างในจะบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็จะสนุกไหมค่ะ ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมไปขับ ATV แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเล่นขับรถ ATV อยู่นะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศตรงนี้นะคะ ก็มีพวกไดโนเสาร์แล้วก็มีพวกเสือให้ได้รับชมนะคะ บอกเลยว่าถ้าสมมติว่ามากับแฟนหรือมากับเพื่อนเนี่ยสนุกแน่นอนค่ะ ในนี้นะคะก็มีที่สอนยิงธนูด้วยค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาลองยิงธนูดีกว่าค่ะ ก็หนูไม่มีพื้นฐานเลยนะคะเดี๋ยวจะให้พี่เขาลองสอนค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับที่ที่สองค่ะ ที่เรานะคะได้ไปเที่ยวกันมาถึง2ที่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็หิวข้าวมากเลยนะคะ เราจะมาพักเบรกค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาทานข้าวกลางวันกันที่ร้านขนมเส้นคุณย่าค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าข้างในจะมีอาหารอะไรบ้างอร่อยหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ข้าวเสร็จแล้วนะคะ เต็มไปหมดเลยเราก็มากินของหวานกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นยังไงแต่ว่าน่ากินมากเลยขนมปังใหญ่มากใหญ่เท่ามือหนูเลยนะคะ ทุกคนเรามาลองกินกันดีกว่า เราก็ได้ตักมาลองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองให้ทุกคนเลยนะคะว่าเป็นยังไง ว้ายกระตก นี่ อุ๊ย หวานมาก กะทิหอม เราก็อยู่กันที่สนามบีชเทนนิสค่ะ วันนี้นะคะ เรามาดูเพื่อนๆนะคะ แข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติกันค่ะ แล้วก็หนูกระซิบด้วยว่าวันนี้หนูก็มาลงบีชเทนนิสเหมือนกันค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศมันจะมาคึกคืนแล้วก็สนุกขนาดไหนค่ะ ใครที่อยากจะมาลองกีฬาบีชเทนนิสนะคะ มาลองได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ได้ทั้งกล้ามขาแน่นอนค่ะ แข็งแรง นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศการแข่งกีฬาบีชเทนนิสค่ะหนูบอกเลยนะคะว่าสนุกแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยค่ะ คือทุกคนที่มาตีที่เนี่ยตีดีกันมากๆเลยค่ะ ก็วันนี้หนูขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย